สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
คุณอยู่ในช่อง โฮ
โห
เหมือนกันเลยใช่ไหมคะกับคลิปแจ็คสัน ถ้าคุณได้ดูคลิปแจ็คสันแล้วมาดูคลิปนี้ เพราะว่าเราอัดสองคลิปในหนึ่งวันค่ะคุณผู้ชม
ใช่ เพราะว่าเราท่านั่งยังไม่เปลี่ยนเลยนะคะตอนนี้
ไม่เปลี่ยนเลยค่ะนั่งที่เดิมเลยค่ะ มุมเดิมนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ
มุมเดิม
วันนี้เราจะฉันตื่นเต้นมากที่จะได้ react อันนี้
เพราะว่าเห็น teaser มา
ตั้งแต
มาแล้ว
่ เมื่อสองวันก่อนแล้วก็คือเมื่อคืนมีการเปิดตัวไปแล้วกับวงใหม่ของ
ค่ายโฟร์วันวัน
โฟร์วันวัน อันนี้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของค่ายนี้ก็คือวง AR3NA
ใช่ซึ่งค่ายโฟร์วันวันเนี่ยก็คือค่ายของน้องแอลลี่ที่ร้องเพลง
แอลลี่
Tell me how to love how to
โอเคแล้วไม่ถึงเป็นเดี่ยวไง
ใช่ให้รู้ว่า
อันนี้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่
เออ
คุณภาพก็คือดีเป็น T-Pop แต่ว่าเป็น T-Pop แบบเป็นคือค่ายเนี้ยเป็นค่ายที่ลงทุนร่วมกับเกาหลี
อืมอืมอืม อืม
คุณภาพก็เลย
แล้วทันทีที่พอรู้ว่าจะปล่อยเพลงสักทีแฮชแท็กใน Twitter ก็คิดขึ้นว่า
ขึ้นแล้วเหรอ
AR3NA มาสักทีเหมือนกับว่ารอว่า
มาสักที รอคอย
เมื่อไหร่จะมาซึ่งมาแล้ว Come Get It Now
เหมือนพวก เราที่อั้นอัดอั้นไม่ยอมดูก็คือจะมารอดูพร้อมกันวันนี้ แต่เห็นแอบเห็น
ใช่
teaser แล้วคือปัง กับเมื่อวานงานเปิดตัวฉันแอบเห็นอันนี้แล้ว เออไลฟ์
ไลฟ์แล้วใช่ไหม
ไลฟ์ที่แสดงบนเวทีแล้วแต่ยังไม่ เอ็ม วี ยังไม่ได้ดูแบบละเอียดไปค่ะ
เออ
ไปดูกันค่ะเพลง
ไปค่ะ
Come Get It Now นะคะ
ว้าวมีคนไทยสองเกาหลีหนึ่งใช่ไหม
ยิน น้องเออเชอแตมน้องพรีมแล้วก็คนเกาหลีเป็นชื่อมินซอ
มินซอเธอแล้วมินซอเป็นเด็กอายุสิบห้า
ใช่ใช่ค่ายนี้ค่ายนี้ปั้นเด็ก
เด็กมาก
นี่เชอแตม
ว้าว
ไม่ต้องใส่ใจเดินเข้าไป Tell them now
แซวอืม
แค่เรามั่นใจใครจะว่าไง
เกาหลีเลย
เรื่องของจิตใจมันไม่มี rules break it blow it mess it
นี่นี่มิน ซอโอ้
Shout it out 시작은 이제부터가 시작 주인공이 되는 건 easy for me.
อ๋อแรปจีน เหรอ หรือเกาหลีเมื่อกี้
เกาหลีเกาหลี
Oh show me show me yeah show ให้เขารู้เขารู้ say
ล่า
เขารู้เขารู้ซะ รู้ไทยด้วยเด้อ
Love it hate it ปล่อยมันไปตามที่ใจต้องกา
อันนี้เราเป็น character หวาน
ร
เออเออ
อย่าให้มัน
เป็นแบบ
คุณหนู
ค้างคาอีกความรักและความฝันเป็นสิ่งที่ใครๆต้องไขว่คว้า
คุณหนูคุณหนู เด็ก
production คือปังเนาะ
เด็กสมัยนี้มันสวยเนอะ
สวยแล้วเก่ง
โอ้ยร้องไทยด้วยนะมินซอ โอ้ยลองชัดอยู่นะ
เด่นอยู่นะ
มาเลยออนอุมาเสิร์ฟเอา
โอ้ยกระเทยต้องเต้นตามชัวร์
เฮ้ยมันได้อยู่นะมันแบบมันแค่เนี้ย
ชัวร์ชัวร์
เชอแตมสวยมากเลยอ่ะ
ไป
มาออนอุมาเสิร์ฟ
ไป
เหมือนเชียร์มวยเลย เอ็มวีซันดีเนาะ
เออ อุ้ย
มีความกลิ่นอายเกาหลี
เออ
เลย มาแล็บหนึ่ง
มา อุ้ยทรงผมเปรี้ยวดีจัง
เชอแตมนั่นคือเด็กฝึกค่าย วาย จี เก่า
อ่า
เคยฝึก
Love it, hate it ปล่อยมันไปตาม
ปังอ่ะ
น้องพิมพ์ก็คือ represent ความเป็นไทยเลยหน้าไทยหน้าหวานเลย
เออเออ
ความรักและความฝัน
แล้วพิมพ์คือรอรองับ ท่อนแบบ ท่อนช้า
ชุดเชิ้ตนางปังอยู่นะ มาถือปืนมาค่ะ
สิ่งที่มันขวางทางที่เธอต้องการอย่าไปสนไปแค่เพราะไม่มี
ปืนน่ารักจัง
ได้ never or ever no
อืม ยัง อุ้ยฉันชอบท่อนนี้ใน teaser อะ ไปลูกสาวไป
ไป
เลื้อยบิดเสิร์ฟ
ไป
Come get it now.
อื ม
Don't let it down.
อุ้ยท่อนฮุกดีอ่ะฉันชอบ
เนอะได้เนอะ
เออ
ความหวังใหม่ของ T-Pop ไทยค่ะคุณผู้ชม ท่อนนี้มีความแบบ รู้จักวง เอฟ เอ็กซ์ สมัยก่อนไหม
อ่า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 
มาดูดิถ้าจบเขาค่อยๆจบนะเขาไม่ได้จบปึ้งนะ ยิงสักรอบลูกสาว แล้วดังกรอกนะ มันต้องอย่างนี้สิ มันต้องอย่างนี้สิ สมศักดิ์ศรี T-Pop
อินเตอร์อินเตอร์
อินเตอร์ เอ็ม วี นางมีความแบบเกาหลีเกาใจ
ใช่ต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆเพราะว่าค่ายเนี่ยมันเป็นค่ายร่วมลงทุนของไทยกับเกาหลีแล้วก็
ร่วมลงทุนกับเกาหลี
มันก็เลยมีกลิ่นมันก็ดูความโกอินเตอร์แล้วก็แบบ
ใช่ เพราะฉะนั้นน่ะฉันคิดว่ามันเลี่ยงไม่ได้เว้ยว่าแบบ คือแอบเห็นดราม่ามาว่าคนบอกว่าโอ้ยมีมแบบเกาหลีแบบ
เออ
feel ว่าเหมือนแบบก๊อปเกาหลีแหละแต่ว่าฉันรู้สึกว่างานแบบมันมันไม่ใช่งานก๊อปอะแต่มันเป็นงานที่ทำให้คุณภาพดีเท่ากับของเขา
เออเออ ซึ่งมันเป็นเรื่องดี
ซึ่งมันเป็นเรื่องดีมันเป็นเรื่องปกติที่แบบ
อืม
คุณแบบยังไงอ่ะจะให้ปล่อยจะให้ปล่อย เอ็ม วี วงนี้มาให้มีความเป็นไทยแท้แล้วไทยแท้คำว่าไทยแท้คือคุณภาพของไทยแท้คืออะไรล่ะ
คืออะไรเออเพราะฉะนั้นให้วงการทั้งหมด
เออ
production เพลงมันขึ้นขึ้นไปพร้อมๆกัน
เออมันควรจะเป็นอย่างนี้อย่างน้อยอย่างน้อยก็เออภูมิใจว่า เขาทำได้เทียบเท่ากับเกาหลีหรือว่าบางทีอาจจะทำดีกว่าเกาหลีด้วยมันก็โอเคมันก็เป็นเรื่องแบบผลพลอยได้ปะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือ
เออ ใช่ ลงลงตัวจริงๆยังเป็นเด็กๆกันอยู่เลยอ่ะ
ปัง ลงตัว ใช่ใช่เด็กค่ายค่ายนี้เขาปั้นศิลปินแอแอลลี่ก็เด็กรุ่นรุ่นแอลลี่หมดเลยเขาไม่ได้ค่อยปั้น
อืม อืม เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเหมือน
ผู้ใหญ่สักเท่าไหร่
เหมือน ปล่อยปล่อยข่าวมาว่าจะมีเกิร์ลกรุ๊ปมาสักพักหนึ่งแต่ว่ายังยังไม่เอาผลงานตามมาคนก็เลยแบบรอนางก็นวดให้แบบ
อืม ใช่ใช่แต่ว่า นวดนวดแต่ว่าเชอแตมนางก็ไปแวบๆในแอลลี่ไงไป featuring กับแอลลี่มาแล้วแต่ว่าอันเนี้ยเมื่อวานที่ฉันดูไลฟ์แล้วฉันดูสัมภาษณ์เขาก็บอกว่าจริงๆอันเนี้ย
เออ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 
production ก็คือถ่ายที่เกาหลี
อ๋อเหรอ
ทีมทำครึ่งหนึ่งก็เป็นทีมเกาหลีแหละ director เผลอๆก็เกาหลี
อืม
เออแล้วก็คนควบคุมคุณภาพเนี่ยก็คือเขาคุมควบคุมคุณภาพด้วยกันแต่ว่า
ร่วมกัน
feel ว่าแบบทางเกาหลีอะก็จะไม่ปล่อยงานที่มันแบบไม่ได้มาตรฐาน
เออ
เขาก็ทำให้ดีคือน้องน้องบอกว่าน้องถ่าย เอ็ม วี กันสี่สิบแปดชั่วโมงติดอ่ะ
หรอเล่นเหรอเต้น
ใช่
ชี้อย่างนี้อยู่ประมาณร้อยรอบ
ใช่น้องบอกว่าน้องบอกว่านางเต้นเป็นสิบรอบเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
เพื่อที่แบบเขาไม่ปล่อยเขาไม่ปล่อยให้หลุดหลุดเลยอ่ะ
อืมอืม
ซึ่งมันก็ออกมาก็ มันก็ดีแล้วก็หลายคนก็บอกว่ามีกลิ่นอายความเป็นแบบแบ็คพิงค์บ้างนู่นนี่บ้างฉันก็
อืม
ฉันก็ก็รู้สึกว่ามันก็มีกลิ่นอายเหล่านั้นจริงๆแต่ว่า
อืม
มันไม่ได้มันไม่ได้ก๊อปมาทั้งทั้งยวงอ่ะมันคือการแบบ แค่กลิ่นอ่ะ
ความความเกาหลีอ่ะ
เออความเกาหลีมันมันวนอ่ะงานงานครีเอทีฟในโลกเรามันก็จะ
เออ มันถ้าจะล้ำกว่านี้ก็คือ
วนๆกันอย่างนั้นแหละ ล้ำกว่านี้ต้องยังไงน้องคิดไม่ออกว่าน้องต้องไปยังไง
เต้นบนอวกาศ
เออน้องต้องแบบ เต้นอยู่บนน่ะดวงจันทร์อะไรเงี้ยอ่ะไม่กอป
อะไรจะล้ำอันนี้จะล้ำ
เออแต่นี่ก็นี่ถือว่าไม่ได้กอปนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เหมือนแบบเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
อืม ไม่อืมอืมไม่ได้เหมือนเส้นเรื่องไหนก็
ใช่
นี่แหละแต่ว่าแต่ว่าดีเพราะว่า น้องเก่ง ลองเต้นอาจจะไม่ได้ไม่ได้เต้นดุแบบโอ้โห
เออ เออเออเต้นแบบลายเต้นแบบเด็กลงมาหน่อยตามอายุเหมือนค่ายนี้เขาแต่ก่อนฉันก็สงสัยว่าทำไมเอลลี่แบบเต้นแบบมันเต้นแรงได้กว่านี้มันแบบจริตมันเยอะกว่านี้แต่พอฉันมานั่งดูเรื่อยฉันว่าค่ายเนี่ยเขาด้วยความที่เขาปั้นเด็กและเขาทำให้จริตของศิลปินเขามันอยู่ในเลเวลที่เหมาะสมกับอายุ
เออ อะไรอย่างนี้ใช่ เออเออ เออใช่ใช่
เพราะว่าเอานึกสภาพถ้าสมมติน้องคนเนี้ยอายุสิบห้าสิบหกแล้วแบบโอ้โหกูเสร็จเต็มกูแหก
ลงท่าลั่นนอน
กูแบบ กูแหกกูอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะมาแบบ
เออ
แก่แดด
เออ
เด็กแค่นี้ทำไมเต้นอย่างนี้เพราะนั้นเขาก็เลยปรับให้แบบ
เต้นแรง
อ่ะกลมกล่อมเหมาะกับช่วงอายุ
ไม่ได้เบาแต่ก็ไม่ได้แรงจนแบบว่า
ไม่ได้แรงจนเกินไป
ขุดออกมาหมดทั้งตัวแล้วอะไรเงี้ย
เออแต่ว่าแต่ว่าสามคนนี้ถือว่าถือว่า เกือบแรงนะ
อืมอืมอืม
ถือดูแล้วโอเคอ่ะดูแล้วแบบเพราะเกิร์ลกรุ๊ปมันต้องเต้นแบบเนี้ยมันต้องแข็งแรงประมาณหนึ่งไม่งั้นคนมันจะไม่อินอ่ะอย่างถ้าเอลลี่อะไรเงี้ยก็อาจเป็นศิลปินเดี่ยวก็เต้นกรุบกริบกรุบกริบได้อะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าหลังๆเอลลี่ก็เริ่มจะแบบ
อืมอืม ใส่ใส่ไป เออ
เพิ่มเลเวลขึ้นหน่อยนะ
ตามประสบการณ์นี่ว่าตามความเจนเวทีเออ
ตามอายุตามอายุ ความมั่นใจก็มีมากขึ้น
ก็ต้องฝากกับวงใหม่ไทยป๊อป T-Pop ซึ่ง
T-Pop ด้วยนะซึ่ง
น่ารัก
ให้ยืนสองคู่กับ โฟร์อีฟ เลย
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวขอไปดู ที่นาง perform สดหน่อย
perform บน stage ก็โอเคอยู่
ว่าแต่แต่ว่าชอบเพลงเพราะว่าท่อนฮุกมัน เหมือนเอาไว้หยุดหายใจประมาณนึงแบบ
เออแบบ
ชี้แล้วหายใจก่อนสองอึก
อึ๊บแล้วก็เคยเต้น
แล้วเต้นต่ออะไรอย่างงี้
เธอเรามาดูไอ้ stage ที่ live stage เลิศมากเลยนะใคร T-Pop stage มาก
ฉันว่าเดี๋ยว แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแค่ตัวบุคคลก่อนน่าจะได้ไปเยือน
ใช่ฉันนะ
เพราะว่ายังไงฉันว่าน้องๆพวกนี้ต้องได้ออก T-Pop Stage
เออเดี๋ยวรอดู feedback ถ้าแบบไปออก T-Pop stage เดี๋ยว react อีกสักหนึ่ง
ว่าจะเป็นยังไง เออชอบชอบอยู่ในใจนะอยู่ในใจ
ชอบชอบชอบในใจของฉันคือฉันให้ ฉันรักเชอแตมฉันจองเป็นเชอแตม
ฉันเป็นมินซอแล้วกันเพราะว่าฉันเป็นเธอโนออกแมน่าฉันเป็นแบบ
เธอไม่ใช่มินซอ
ฉันเป็นไรบิ๊กซอ
วิกซอเธอคือน้ำยาฉันก็ไม่ใช่เชอแตมฉันคืออะไร
เออเอ้าคิดว่า
เชอผีไงเธอก็บอกเชอผี เอาไม่ได้แห้งเหมือนกัน คุณผู้ชมสงสัยหรือยังว่าทำไมรายการป้าป้าหน้าป้าป้าห้าถึงแห้งเพราะว่าครีเอทีฟยังแห้งเลย
เพราะว่าใช่ <laughs> การเล่าเรื่องมันก็ยากอะก็เข้าใจอะเนาะ
เออมึงเข้าใจนะคุณผู้ชมก็ฝากน้องๆไว้ด้วยถ้าชอบน้องๆก็ ชอบไปแล้วก็ถ้าชอบพวกเราก็ชอบมาค่ะ
ใช่ค่ะ ทักมานะคะในไอจีเฮ้ย
ทักมานะคะ รับงานนะคะตอนนี้เพจโฮยังเป็นเพจที่ไม่ได้ดังมากก็คืองานตอนนี้ถูกอยู่ส่งสามารถส่งอะไรมาให้รีวิว ฟรีก็ได้อะถ้าเป็นของอะส่งมาอย่ารีวิวให้ฟรีหรือว่าติดต่องานมายังเลทที่น่ารักอยู่
เออ ทัก ไอ จี ใครไปก็ได้มิวหรืออ่องก็ได้ตามที่ขึ้นไว้
ใช่หรือไม่ก็คอมเมนต์ว่าติดต่อกลับมาหน่อยเดี๋ยวก็จะโทรหานะคะ
ได้แล้วก็ถ้ารู้สึกว่า หุยคุณมีงบน้อยแบบ product ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาเงินเราให้คุณด้วย
<laughs> เดี๋ยวเราจะแล้วเราให้เงินคุณสามพันแล้วคุณ
แล้วคุณ คุณว่าเออจ้างเราหน่อย
แล้วคุณก็เอาสามพันที่เราให้คุณอะมาจ้างเราอีกทีเพื่อเป็นโปรไฟล์ให้ช่องเราไม่ใช่
เราอยากมีโปรไฟล์
เราอยากมีโปรไฟล์เราอยากมีแบบวันนี้คุณสนับสนุนโดย
ตึดึงอย่างงี้นะคะ
ไม่มีไงเดี๋ยวเราจ้างแล้วคุณมาจ้างเราอีกที
เดี๋ยวคุณทักมาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาตังค์ให้คุณคุณส่งพร้อมเพย์มา
โอเค โอเค ไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อะไรอ่ะ
กลับไปยินกูนี่
<laughs> จิมพี่นี่ค่ะ กี
กลับกรีกูนี่ บ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะ